สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ ก็ มา อยู่กับแปลง แทงน้ำแปลงแทงน้ำตรงนี้11ไร่ เนี่ยตรงเนี้ย11ไร่11ไร่นะครับ กี่ไร่ไม่สำคัญ สำคัญตรงที่ว่าหยอดยังไงปลูกยังไงนะครับ11ไร่เนี่ยจะปลูกแบบปลูกแห้งนะครับ เนี่ยฝั่งซ้ายกับฝั่งขวาเนี่ยปลูกแห้งห่างกันประมาณสัก อาทิตย์หนึ่งนะครับ ปลูกแห้งนะ แล้วก็แบบ อันเนี้ย กึ่งร่องคู่ จะบอกว่าร่องคู่ก็ไม่ใช่ร่องเดี่ยวก็ไม่เชิงนะครับ เพราะว่า ระยะเนี่ยมันไม่ใช่เท่ากันทั้งหมดเท่ากันทั้งหมดมันจะเป็นร่องเดี่ยวถูกไหม แต่ถ้า นะครับ แต่ถ้าไม่เท่ากันนะ ก็จะเรียกว่าร่องคู่แต่ถ้าไม่ถึง ถ้าต่ำกว่า25 เซนเขาจะเรียกร่องคู่กันนะครับ20 เซนเนี่ย แต่อันนี้ไม่ใช่อันนี้60 40นะครับ60 40นะนี่มันจะมีถึงบ้างไม่ถึงบ้างนะน้ำไม่ได้เดินดูนะครับ แต่ก็เดี๋ยวหยดน้ำใหม่ ก็ หยอดแห้งนะครับหยอดแห้งหยอดแห้ง หยอดแห้งนะครับ เดี๋ยวจะมาเดินเก็บอีกทีนึงว่าตรงแถวไหนมันไม่ถึงไม่อะไรยังไงแล้วก็เปิด เอานะครับเปิดให้มันโชกให้มันความชื้นมันถึงนะครับ มันจะได้ขึ้นได้ดีนะ ดูว่ามันเป็นยังไงบ้างอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวดูอีกทีนึงนะตอนนี้มันงอกแล้วล่ะ ผมหยดน้ำไป คืนวันพฤหัสนะครับคืนวันพฤหัสคืนวันศุกร์วันนี้วันจันทร์นะคืนวันเสาร์วันอาทิตย์3 คืนนะครับ3 คืนคืนวันศุกร์ไม่นับหรอก หยดน้ำวันศุกร์หยดน้ำวันศุกร์ นะศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับ3 วันเท่านั้นแหละ นะครับ3 คืน3 คืน 4 วันนี่ อย่างนี้แล้วนะครับ เนี่ย ขึ้นแล้วนะครับ ทีนี้เราก็มาดูกันว่าเราจะเอาหญ้าอยู่ยังไงนะครับถ้าเราไม่ได้ดาย แต่ผมมีแผนว่าจะดายนะครับเดี๋ยวรถใหญ่ลงเนี่ยดาย2ร่องเนี่ยร่องนี้กับร่องเนี้ย นะครับ ไม่ดายก็ต้องเอาดายก็ต้องถ้าดายหมดก็ต้องเก็บสายถ้ามีเวลาถ้าไม่มีเวลาก็ ดายแค่2ร่องนี้นะครับเอาจอบดายก็ได้ให้พลิกดินให้ ไปกบโคนหน่อยๆหน่อยๆหน่อยๆก็พอนะครับ นะ แค่นั้นนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูฝั่งนู้นบ้างเป็นยังไงบ้างนะครับ เวลาเราหยดแห้งแบบนี้เราต้องเดินดูทั่วไร่นะครับให้สายเนี่ยมันมีความชื้นถึงกันทั้งหมด ไม่ถึงแล้วก็ปิดบ้างอะไรบ้างนะครับถ้ามันไม่ถึงกันจริงๆเราก็ต้องต่อเมนไปอีกเนาะ อันนี้ก็คือ 10 วันแล้วล่ะฉีดยาไป1รอบนะครับแล้วเดี๋ยวอีก 2-3 วันก็จะฉีดอีกนะจะฉีดอีก1รอบนะ ฉีดยาคุมนะครับ ท่านผู้ชมสังเกตไหมครับว่า เนี่ยเห็นไหม ร่องกลางที่ผมยืนเนี่ย60นะ ตรงนี้ก็เกือบ60เนี่ยนี่ก็เกือบ60นะครับ เห็นไหม น้ำหยดอะถ้าเราหยดน้ำอยู่ตลอดอะหญ้ามันขึ้นแน่นอนนะครับเราต้องฉีดยาคุม2รอบนะครับ3รอบทุกครั้งที่เราฉีดยาหนอนนะครับผมจะใส่ ยาคุมไปด้วย แต่ถ้าเราดึงน้ำแต่แรกนะครับรอพรวน ฉีดยาแค่รอบเดียวครับ คุณต้องพิจารณาเอานะพิจารณาเอานะครับว่า ในไร่เนี่ยมันยังไงเนาะมันยังไงนะครับมันเป็นยังไงมัน หญ้ามันรกไหมหรือมันยังไงหญ้ามันขึ้นเต็มเลยเนี่ยนะครับเนี่ย เริ่มขึ้นแล้วนะครับ เนี่ย คุณจะเอาอยู่ยังไงคุณจะทำยังไงให้หญ้ามันอยู่ถ้าคุณทำหญ้าอยู่มันก็มีชัยไปกว่าครึ่งนะครับ เพราะอะไรอ่ะ ก็เวลาคุณใส่ปุ๋ยฉีดฮอร์โมนหญ้าก็ได้กินไปด้วยถูกไหม ถ้ามีแต่ต้นข้าวโพดมันก็โตแต่ต้นข้าวโพดถ้าโตแต่หญ้ามันก็ไม่ไหวนะครับต้นข้าวโพดไม่โตนะรากหญ้าเนี่ยมัน ชอนชัยหาข้าวโพด ได้เร็วนะครับนะ เนี่ยผมก็หยดหน่อยๆหน่อยๆหน่อยๆพอนะครับเลี้ยงไปนะครับ ดินมันไม่ได้ชื้นแต่แรกนะครับก็หยดประมาณ 2-3 ชั่วโมงนะครับเนี่ย หยดไปแค่นั้นนะครับ5 ไร่นี่เปิดทีเดียวนะแต่6 ไร่ตรงนู้นน่ะมันยาวแล้วมันก็ที่ไม่เสมอต้อง หยดทีละครึ่งนะครับ เดี๋ยวจะต่อเมนไปครึ่งนึงนะครับแล้วก็เดินไปนะ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ เนี่ยข้าวโพดก็จะประมาณนี้นะครับ ลักษณะของเขาก็เขียว แล้วก็ ต้นก็พอได้นะครับ ทีนี้ถามว่าวิธีไหนที่มันได้เยอะนะครับ ทำวิธีไหน นะครับสุดท้ายแล้วเนี่ยผมต้องถามกลับว่า คุณ รดน้ำใส่ปุ๋ยไหม นะครับ ไม่ว่าพันธุ์ไหน ในตลาดนะ ไม่ว่าปลูกวิธีใดนะครับ ถ้าคุณใส่ใจคุณใส่ปุ๋ยใส่น้ำรดน้ำนะครับอย่าฉีดยาได้ตามตรงเวลาดูแลหญ้าให้ดีนะครับคุณเกินเกวียนแน่นอนคุณเกวียนหนึ่งแน่นอนต่อไร่ ถามว่ามันจะไปถึง2 ตันไหมอันนี้ก็ต้องอยู่ที่รายละเอียดแล้วว่าระยะคุณเท่าไหร่ต้นเบอร์พันเบอร์อะไรใส่ปุ๋ยสูตรไหนนะครับฉีดยาบ้างหรือเปล่าให้น้ำเป็นยังไงบ้างนะครับ ถ้าคุณจะทะลุ 1.5 ตันต่อไร่นะ ทีนี้ เราก็ต้องมาดูกันว่าคุณภาพดินเป็นยังไงนะครับไม่ใช่ว่า เราจะทำไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆเราก็ไม่รู้อะไรนะครับ เพราะฉะนั้น ก็ทำไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็รู้เองนะครับว่าจะทำยังไงเนาะ อย่างผมหยอดแห้งอันนี้หยอดแห้งนะครับพอหยอดแห้งเสร็จ ดึงน้ำใส่หญ้าก็เริ่มขึ้นเราก็ฉีดยาคุมทุกรอบเลย3รอบแรกนะ4รอบเราก็ฉีดยาเก็บจบ เตี้ยลึบนะครับไม่มีหญ้าเลย ข้างๆเราก็ฉีดไกลโฟเซตนะครับข้างทางอะไรพวกเนี้ย ก็แค่นั้นนะครับมันไม่ได้มีอะไรเลยนะ แต่บางคนดึงเอาดึงเอาดึงเอาข้าวโพดเหลืองนะครับ คุณทำมาก่อนคุณก็จะรู้ว่า น้ำแค่นี้มันพอไหมน้ำแค่นี้มันเป็นยังไงบ้างเนาะ เนี่ยอย่างผมก็ดึงเลี้ยงให้ต้น เนี่ย 2-3 วันนี้ร้อนมากเลยนะครับมีวันนี้เนี่ยมืด จะ2 โมงแล้วนะ มืดฝนเข้านะแต่ก่อนหน้านั้นนี่โอ้โห ร้อนแบบ36 37 องศานะครับร้อนแบบต้นข้าวโพดจะตายอ่ะเราก็ดึงเลี้ยงมันนะครับแต่ถ้าเกิดว่าอากาศมันปกติ3 2 3 3 30 29ไม่จำเป็นจะต้องเลี้ยงข้าวโพดนะครับไม่จำเป็นจะต้องดึงน้ำนะ ถ้าใครดึงน้ำแต่แรกไม่ต้องกลัวครับมีความชื้นปล่อยให้ข้าวโพดมันเหี่ยวไป ให้มันยืดจนกว่าจะทำรุ่นได้แล้วค่อยให้น้ำนะครับแต่ถ้า คุณให้น้ำตอนเนี้ยเนี่ยน้ำราดนะเรียบร้อยนะครับ บอกเลยว่าเรียบร้อยแค่นั้นเองนะครับ เนี่ย แปลงนี้ผมทำแล้วก็ไม่ได้มาเดินดูมันนะครับว่าตรงไหนมันถึงไม่ถึงนะก็รีบไปทำอย่างอื่นด้วย เนี่ย ก็เห็นดูเป็นบางแถวเนี่ยน้ำยังไม่ถึงนะครับน้ำยังไม่ถึง สายน้ำหยดเนี่ยก็ระวังให้ดีนะครับเรื่องมดเรื่องอะไรอย่างเงี้ย เนี่ย เราก็ต้องเดินดูว่ามันถึงไหมมันเป็นยังไงนะครับ มันง่ายๆครับ เวลาต้นข้าวโพดโตแล้วเราก็มาดูตรงท้ายไร่นี่ น้ำเข้าเละเลยเห็นไหมครับ ตรงฝั่งข้างหลังก็10 ไร่ เดี๋ยวดึงน้ำใส่แล้วค่อยไถดีๆนะครับไถให้เข้าไถให้มันร่วนซุย ทะลุป่าอ้อยถ้าไถผาน3นะไถผาน3มันก็เป็นก้อนปั่นก็ไม่แตก แล้วก็หยอดเสร็จปุ๊บก็เอาอะไรมา อันนั้นแหละครับ เอาดินอะไรมากบใช่ไหมถูกไหม เนี่ยตรงนี้ไม่ค่อยขึ้นนะครับ เม็ดไม่เสียนะครับเนี่ย ฝั่งนี้ไม่ขึ้นเห็นไหมไม่เสียนะครับ เนี่ยมีรอยหนู รอยนกรอยอะไรเนี่ยกินไปนะครับหนู ก็ เดี๋ยวก็จะหยดใหม่นะครับ อีกสักรอบนึงดูว่าแถวมันเป็นยังไง ขึ้นประมาณนี้นะครับ เนี่ย หญ้าก็จะรกอยู่แค่ตรงนี้แหละครับ ถ้าเราฉีดยาหญ้าแล้วก็ ฉีดแค่นี้นะครับแต่ถ้าเราคุมได้ดีแต่แรก เดือนนึงเราก็ฉีดยาคุมค่าก็จบนะครับแต่ถ้าเราไม่จบแล้วก็ กูโฟฟิเนตแอมโมเนียนะครับฉีดไล่ลอง นะใส่ยูเรียด้วยใส่ยาจับใบด้วยอย่างนั้นนะครับต้นข้าวโพดประมาณสักหัวเข่าเลยหัวเข่าหน่อยๆนะครับ อันนั้นคือฉีดยาเก็บแต่ละร่องละร่องละร่องไล่ไปนะครับ แต่ถ้าไม่อย่างนั้นก็ฉีดยาเก็บนะครับ อันนี้ผมก็ฉีดยาเก็บนะครับ เราต้องดูแลให้เป็น เราต้องทำให้เป็นนะครับ แต่ถ้าคุณทำไม่เป็นคุณก็สุดท้ายคุณก็ต้องฉีดยาหญ้าให้จบนะครับ ไม่งั้นออกฝักมาหญ้ารกเนาะ หนูเหนือก็กินนะ หนูกินอะไรกินหมดนะครับ เป็นที่อยู่ของหนู แล้วก็ในรอบต่อไปหญ้าที่มันเกิดอยู่ข้างในนะครับ มันก็จะออกดอกออกเม็ดออกเมล็ดนะครับ ทีนี้ก็จะงานเข้านะ พอออกเมล็ดเสร็จก็ทำรอบต่อไปก็หญ้าเยอะทำไปก็หญ้าเยอะขึ้นเรื่อยๆเยอะขึ้นเรื่อยๆไปทำทำไมครับอย่างนั้น เอา ก็ถือว่า ทำไปเรื่อยๆครับ เป็นประสบการณ์ของท่านเอง ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้ลงนะครับ มันก็จะมีแต่เรื่องเดิมๆนะครับ ไม่ได้หนีหายกันไปไหนหรอกนะครับผมไม่ได้หนีไปไหนหรอก มันก็ข้าวโพดมันก็จะเป็นเรื่องเดิมๆนะครับ การปลูกแบบนี้พันธุ์นี้นะครับ ระยะร่องแบบนี้ การให้น้ำแบบนี้นะครับ ยาตัวก็ตัวเดิมๆ ปุ๋ยก็ตัวเดิมๆนะครับ มีให้เลือกเยอะแยะนะครับ ทั้ง 4600 สูตร 10 สูตรเสมอ สูตร 15 ถูกไหม 16 88 21 00 ปุ๋ยอินทรีย์ ก็คุณก็เลือกใช้เอาเองนะครับ ว่าวิธีการของคุณการใส่ปุ๋ยเป็นยังไง ดินสภาพของคุณเป็นยังไงนะครับ ระบบน้ำของคุณเป็นแบบไหน คุณจะต้องใส่ปุ๋ยไปในน้ำหรือไม่ คุณจะใส่ข้างบนหรือเปล่านะครับ ฉีดยาเป็นยังไงกี่วันนะครับ พันธุ์อะไรนะ พันธุ์อะไรเหมาะกับ สภาพดินแบบไหน ระยะเท่าไหร่นะครับ ไม่งั้นบริษัทแต่ละบริษัทไม่ได้ผลิตมาหลายพันหรอกนะครับ มันก็ต้องมีนัยยะถูกไหมนะครับ ก็ เป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะ ใครสงสัยยังไงก็ช่วงนี้ก็ยุ่งๆอยู่นะครับ ก็โทรมาสัก เกินทุ่มไปแล้วก็จะดีนะครับ กลางวันผมไม่รับนะครับ เพราะว่ารับบ้างไม่รับบ้างแหละ เพราะว่าขับรถไถอยู่อ่ะพูดตรงๆนะครับ ขับรถไถแปลงนู้นอยู่ มันไม่ได้ยินครับ ถ้าได้ยินผมก็รับ แต่ผมก็ไม่โทรกลับนะ เพราะว่าผมก็ไม่ค่อยมีเวลานะครับ คุณก็โทรย้ำๆเอาละกันนะครับ ขออภัยด้วยคนไหนที่ทำให้ทุกท่าน อารมณ์เสียหรือยังไงนะครับ ก็ ขอบคุณมากที่ติดตามรับชมนะครับ